สบายดี มาພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວກັບสาวลาวพากิน. ມື້ນີ້ຈະມາກິນ ນີ້ ຍຳປາແຊວມອນ ແລ້ວກະກຸ້ງສົດ. ຍຳແບບເຜັດໆ ຍົວໆເລີຍ. ຜັກກັບກໍມີນີ້ ຜັກສະຫຼັດ ມີຜັກຫອມປ້ອມ ຫຼືວ່າຜັກຊີຝຣັ່ງ ແລ້ວກະແຄຣອດ ໝາກເຜັດຫວານ ແລ້ວກະມີເຂົ້າປຸ້ນ ນີ້ ເຂົ້າປຸ້ນ ໂອ້ຍ ນີ້ເຂົ້າປຸ້ນກໍມີຈ້າ. ດຽວຂໍອະນຸຍາດກິນນ້ຳກ່ອນແປັບໜຶ່ງ. ແກະຍາກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນີ້ ມັນເປັນນ້ຳຫວານເນາະ ນ້ຳໝາກໄມ້ <laughs> ນ້ຳໝາກໄມ້ ແຕ່ອັນ ນີ້ ກິນຫຼາຍກໍເມົາເດີ ນ້ຳໝາກໄມ້ລຸ້ນນີ້ນະ. ນີ້ ນ້ຳໝາກໄມ້ ນ້ຳຜົນລະໄມ້. ກິນແລ້ວຊື່ນໃຈ <laughs> ຫວານແຊບ. ມາເດີ ມາກິນນຳກັນ. ນີ້ປາແຊລມອນ ແຟນຊື້ມາໃຫ້ມື້ວານນີ້. ເພິ່ນເຫັນຈົ່ມວ່າເຮົາຢາກກິນປາແຊລມອນວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນກໍໄປວຽກ ແລ້ວເພິ່ນກໍຊື້ມາຝາກ. ແຊບ. ກັບດ້ວຍຜັກ. ກຸ້ງ. ມາເດີ ມາກິນນຳກັນ. ເອີ້ນແລ້ວ ແລ້ວກໍເອີ້ນອີກ. ປາແຊລມອນ ສົດໆ ຍົວໆ ເຄິ່ງໂຕພຸ້ນນະ. ແຟນຊື້ມາໃຫ້ນະ. ແຊບ.
เฮายำหลายอยู่เด้อ เฮายำเอา เฮาบ่ได้ตำ เลิศ ฟิน จุ่มน้ำปลาแดก น้ำยำเฮา กุ้งสด หลาย สดกว่านี้ก็บ่มีอีกแล้ว แซ่บกว่านี้ก็บ่มีอีกแล้ว อยู่บ้านเฮาก็มีเนาะ แต่ว่ามันแพง ต้องมีโอกาสดีๆ มีงานดีๆ สำคัญจึงซื้อมากินเนาะ หรือว่าคิดอยากแท้ๆ ซี้นะ แต่ว่าตามฮ้านตำ ฮ้านขายยำอีหยังนี่ก็มีเด้เนาะ ข้าวปุ้น ถือว่าเป็นน้ำหมากไม้ที่แบบใส่ได้เลย เขาจะบ่ได้สปอนเซอร์เฮาดอกเนาะ เฮาซื้อมากิน เฮาอยาก ตะกี้ตอนอยู่ลาวนะ เฮาเคยขายยำนะ ยำ พวกยำซีฟู้ดนะ ยำทะเล ยำอันแบบนี้นะ ขายอยู่เวียงจันทน์ อยู่ตลาดเมืองน้อย แต่ว่าถามว่าได้ขายดีบ่ กะพอได้ขายหมดทุกมื้อ แต่ว่าต้นทุนน่ะมันสูง ว่าต้นทุนของยำนี่นะ แต่ว่าบ่มียำแซลมอน แล้วบัดนี้เฮาก็เฮ็ดคนเดียว มันเมื่อย ต้นทุนมันก็สูงอีก ต้องได้ตื่นตั้งแต่ 4 โมงพู้นนะ ไปตลาดตั้งแต่ 4 โมงเช้า คิดเบิ่ง บ่ได้พักผ่อน กว่าสิกลับจากขายยำหั้นกะ เพื่อฮอดห้อง เฮาพัดอยู่ห้องเช่าเนาะ เฮาอยู่ห้องแถวซี้นะ เพื่อฮอดห้องกะ 8 โมง เพื่อกินข้าวอาบน้ำแล้วกะ 9 โมง 10 โมง นอนหลับไปแป๊บเดียว คือว่าแป๊บเดียวแล้วกะฮอด 4 โมงแล้ว พอฮอด 4 โมงแล้วกะได้ตื่นไปตลาดอีกแล้ว กลับมาเกียมเครื่องเกียมของ ล้างกุ้ง เอากุ้งล้างทำความสะอาดกุ้งแล้วเรียบร้อย ปลาหมึกอะ แบบพวกปลาหมึก พวก <coughs> ปลาหมึก พวกอาหารทะเลนะ เฮาต้องเฮ็ด แบบเฮาต้องซื้อใหม่ทุกมื้อ ซื้อสดทุกมื้อซี้นะ มันก็เลยต้นทุนสูง แต่ว่าคนที่เขา ฮ้านใหญ่ๆ เขาขายดีๆ นะ เขาสิซื้อแบบเป็นลังหั้นนะ แบบปูม้าเป็นอันนั้นหั้นนะ เขาสิซื้อเป็นลังเลย แต่เฮานี่บ่มีต้นทุนสูงพอที่จะไปซื้อเป็นลัง แล้วบัดนี้ราคาขายกะ เฮาพัดขายแบบ 15,000 เริ่มต้นที่ 15,000 หั้นนะ แต่บัดนี้กำไรก็ได้น้อยๆ พวกอาหารทะเลนี่มันแพงนะ บ่ซั้นเขาบ่ขายแพงดอก แล้วก็เฮ็ดยากอีก แบบพวกปลาหมึกซี้นะ มันเค็มเนาะ มันกัดมือเฮาเด้ มันแบบ มันกัดมือ แบบเฮ็ดให้มือเฮาแบบแสบ โอ้ย อยากพรรณนา ปูม้าน่ะ ปูม้าที่เฮาเอามายำหั้นนะ มันก็เป็นปูแช่แข็งแม่นบ่ พอเป็นปูแช่แข็งปุ๊บ เวลาเฮามาซ่อมมันหยังอะ แบบมันก็บ่สดซี้นะ แล้วก็ลุบทุนไปอีก เป็นปูมันบ่สดเด้ กว่าสิทำความสะอาดแล้ว กว่าสิเตรียมเครื่อง ขนาดตื่นแต่เช้าพุ้น ຈົນຮອດທ່ຽງ ຮອດບ່າຍ ຮອດຕອນທ່ຽງອາບນ້ຳ กินข้าวอาบน้ำตอนสวยแล้วว่าสินอน บัดนี้มันนอนบ่หลับเนาะ คันนอนหลับไปกะได้ตั้งโมงปลุกไว้ ขายของอยู่ของกิน ขายแบบซี้นะ ต้องได้มีคนช่วย แล้วกะคันบ่มีคนช่วยนะ เมื่อยอีหลี เมื่อยแท้เมื่อยว่า สิบอกให้ ขายได้ประมาณเดือนปลายแหละ ฮอดบ่ บ่ฮอดซ้ำ ก็เลยว่าเซา แล้วกะหลังจากที่มาขายยำแล้วเนาะ กะมาลงทุนขายเครื่องออนไลน์ ขายกระเป๋า ขายหยัง ขายหลายอย่าง เฮ็ดหลายอย่าง ก็บ่ประสบผลสำเร็จดอก เพราะว่าเฮาอยู่คนเดียว เฮ็ดไปเฮ็ดมา แฟนก็บอกว่า เซาซะ <laughs> เซาลงทุน เซาอยู่ซื่อๆ เจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยังแหละ เจ้าอยู่ซื่อๆ ข้อยส่งเงินให้เจ้าใช้ทุกเดือน ก็พอแล้ว เพิ่นว่า เพิ่นว่าซั่นนะ ก็เลยว่า โอ๊ย อยู่ซื่อๆ ตั๊ว อยู่ล้าๆ บ่เฮ็ดหยังแหละ นั่งอยู่นอนกิน ไปหลิ้น ไปเที่ยว ค่ำมาเตรียมโตไปกินเบียร์ iPhone 13 Pro Max Pro Max อีหลีเนี่ย ใหญ่ใหญ่ แซ่บ